คุณเคยสัญญาว่าจะรักใครคนหนึ่งตลอดไปไหม แต่คุณเคยทำลายคำสัญญานั้นด้วยมือของคุณเองหรือเปล่า นี่คือเรื่องราวของคำลูกเขยผู้ขยันขันแข็งที่สุดท้ายถูกเหล้ากลืนกินทำลายทั้งชีวิตรัก และทำลายครอบครัวของเขา จนไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ในวันนี้เราจะเจาะลึกไปในตำนานที่กินใจที่สุด ตำนานที่ไม่ได้จบด้วยความสุข แต่จบด้วยความจริงที่เจ็บปวด ว่าความดีอาจจะมาพร้อมกับความสายเกินไปเสมอ โปรดติดตามชม ตำนานลูกเขยขี้เหล้า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณ หมู่บ้านชายป่าใกล้ทุ่งนา มีชายหนุ่มนามว่าคำ เขาเป็นคนหนุ่มที่ขยันขันแข็ง มีรอยยิ้มจริงใจ และมีความรักมั่นคง ต่อแก้ว ลูกสาวคนเดียวของเศรษฐีผู้ใหญ่บ้าน ทำพูดเสียงหนักแน่น พ่อตาครับ ผมขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินและพ่อแม่ ว่าผมจะดูแลแก้วอย่างดี จะไม่ให้เธอต้องลำบาก ขอแค่พ่อตาให้โอกาสผมพิสูจน์ตัวเอง พ่อตาสีหน้ากังวล ข้าเชื่อในความขยันของเจ้า แต่ความสุขของลูกสาวข้าสำคัญกว่าเงินทอง เจ้าจงจำคำพูดนี้ไว้ให้ดี ชีวิตสมรสเริ่มต้นอย่างสวยงาม คำทำงานหนัก แก้วดูแลบ้าน ทั้งสองสร้างฐานะจากความว่างเปล่า แต่ชีวิตมักมีทางแยกเสมอ งานเลี้ยงฉลองความสำเร็จเป็นครั้งแรกที่คำรู้จักกับรสชาติของเหล้า ไม่ใช่เพื่อหนีปัญหา แต่เพื่อเข้าสังคม เพื่อฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ จากจิบเดียวในวงเพื่อน เป็นสองจิบ สามจิบ แก้วเห็นคำกลับบ้านดึกกว่าปกติเป็นครั้งแรก จึงพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แต่แฝงความห่วงใยว่า คำ คราวหน้าก็กลับให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ แก้วเป็นห่วง คำ ยิ้มกว้าง กลิ่นเหล้า โธ่ แก้ว วันนี้งานเลี้ยงใหญ่ มีลูกค้าสำคัญ ไม่เป็นไรหรอกน่า พรุ่งนี้ฉันก็จะกลับไปเป็นคำคนเดิม ผู้ชายที่รักแก้วที่สุด เขาให้คำมั่น แต่ไม่รู้เลยว่าคำคนเดิมกำลังถูกกลืนกินด้วยหยดน้ำใส ๆ ที่เผ็ดร้อนและหอมหวาน นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานลูกเขยขี้เหล้า วันแล้ววันเล่าที่คำมั่นสัญญาถูกทิ้งไว้ข้างทาง เหล้ากลายเป็นเพื่อนสนิทที่ซื่อสัตย์กว่าภรรยา เหล้าเป็นความสุขที่ง่ายกว่าการทำงานหนัก และเหล้าเป็นคำแก้ตัวที่ดีที่สุด แก้วพูดว่า ลูกเราป่วยนะคำ ทำไมถึงไม่พาไปหาหมอ มัวแต่เมาอยู่แบบนี้ คำหงุดหงิด โมโห โวยวายอะไรนักหนา แค่หวัดนิดหน่อย ฉันหาเงินมาเลี้ยงพวกเธออยู่นี่ อย่าทำตัวเป็นแม่ยายอีกคนได้ไหม แล้วทุบโต๊ะ คำว่าแม่ยาย กลายเป็นคำที่ใช้ทำร้ายแก้ว คำที่ตอกย้ำว่าเขากำลังละเลยความรับผิดชอบที่เคยให้ไว้ต่อพ่อตา เมื่อพ่อตารู้ก็สีหน้าผิดหวัง คำ เจ้าทำแบบนี้กับลูกสาวข้าไม่ได้นะ คำยิ้มเย้ยหยัน พ่อตาไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมรู้ดีว่าเงินที่ผมติดพ่อตาไว้เท่าไหร่ แต่เรื่องในบ้านของผม พ่อตาไม่ควรเข้ามาวุ่นวาย ความเคารพที่เคยมีให้ ถูกแทนที่ด้วยความทะนงตัวและน้ำเมา คำพูดที่หยาบคายทำลายความสัมพันธ์ทีละน้อย แก้วพยายามทุกวิถีทาง อ้อนวอน ร้องไห้ ขู่ แม้กระทั่งท้าให้เขาเลือกระหว่างเธอและลูกกับเหล้า เขาไม่เคยตอบคำถามนั้นเลย การกระทำของเขาคือคำตอบที่เจ็บปวดที่สุด ความอดทนของแก้วมีขีดจำกัด เมื่อความรักไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ความเป็นแม่ต้องเข้ามารับช่วงต่อ คำนำเงินเสพทุกข์มาซื้อเหล้าและเลี้ยงเพื่อนจนหมดตัว ไม่เหลือแม้แต่ค่ารักษาลูกที่ป่วยหนัก แก้วพูดน้ำเสียงเย็นชา เด็ดขาด คำ แก้วจะพาลูกไปอยู่กับพ่อแม่นะ แก้วไม่เหลืออะไรให้เสียอีกแล้ว ลูกก็ต้องดูแล เงินก็ไม่มี แก้วขอไปทวงคำสัญญาที่เคยให้กับแก้วไว้คืนจากคุณคนเดิมของแก้วได้ไหม คำเมาจนไม่รู้เรื่อง ไปสิ ไปเลย ฉันไม่แคร์ การพลัดพรากเริ่มต้นด้วยเสียงกระแทกประตู และความเงียบเหงาที่เข้ามาแทนที่ คำจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด เขาไม่เหลือใคร ไม่เหลือเงิน เหลือเพียงเหล้าที่โอบกอดเขาไว้เท่านั้น คำฝันถึงคำสั่งสอนของพ่อตาที่ว่า หากเจ้ายังไม่เลิกเหล้า เมื่อใดที่ลูกสาวข้าจากไป จงทำหม้อข้าวให้แตก จงทำหม้อตักน้ำให้แตก แล้วเจ้าจะไม่เหลืออะไรอีกเลย คำตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เขาเห็นหม้อข้าวเก่าๆที่แก้วเคยใช้หุงข้าวให้เขาแตกอยู่บนพื้น มันเป็นอุบัติเหตุจากการเมา แต่มันทำให้เขาเห็นความจริง หม้อข้าวไม่ได้แตกเพราะแก้ว หม้อข้าวแตกเพราะมือของเขาเอง เขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของเขาเอง ความรู้สึกสูญเสียอย่างแท้จริงเพิ่งมาถึงเขาในตอนนี้ เขาตระหนักว่าความจนไม่ใช่ความทุกข์ที่แท้จริง แต่การไม่มีใครคือความมืดมิดที่ไม่อาจยอมรับได้ คำตัดสินใจกลับตัว ไม่ใช่เพื่อเอาแก้วกลับมาในทันที แต่เพื่อไถ่บาปให้ตัวเอง เขาเลิกเหล้าได้เด็ดขาด การทำงานหนักคือการลงโทษตัวเอง คำเดินไปบ้านพ่อตา เขาพบแก้วที่กำลังดูแลลูก คำคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม แก้ว ฉันไม่ขอให้เธอกลับมาในวันนี้ ฉันมาขอแค่ ขอให้ฉันได้เป็นพ่อของลูก ฉันอยากให้ลูกเห็นว่า พ่อของเขากลับมาแล้ว ผู้ชายที่เคยเมาตายไปแล้ว ได้กลับมาทำงานเพื่อไถ่บาป แก้วสีหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วตอบว่า คำ แก้วเห็นความตั้งใจของคุณ แต่บาดแผลในใจของแก้ว มันยังไม่หายดีเลย แก้วต้องแน่ใจ เพื่อลูก การพิสูจน์ตัวเองใช้เวลานับปี คำทำทุกอย่างเพื่อชดเชยสิ่งที่เคยทำผิด เขาไม่เรียกร้อง ไม่กดดัน เพียงแต่ทำงานและส่งเงินให้แก้วและลูกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคำกำลังจะเดินทางไปหาแก้ว เพื่อฉลองวันเกิดของลูกเป็นครั้งแรกโดยไม่มีกลิ่นเหล้า ก็อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แก้วเสียงสะอื้น คำ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคุณเพิ่งกลับมาเป็นคำคนเดิม ทำไมเพิ่งมาทำดี ทำไมเพิ่งมา คำพิสูจน์ตัวเองสำเร็จแล้ว เขาชนะสงครามกับน้ำเมา แต่เขาแพ้สงครามกับเวลา เขาได้กลับมาเป็นผู้ชายที่ดี แต่เป็นผู้ชายที่ดีที่สายเกินไป ตำนานของลูกเขยขี้เหล้าไม่ได้จบลงที่ความสุขเสมอไป มันจบลงที่ความเงียบงัน และรอยร้าวในใจที่ไม่หวั่นสมาน ความรักที่บริสุทธิ์ไม่สามารถเอาชนะการเสพติดได้ หากผู้เสพติดไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง การทำลายคำมั่นสัญญาไม่ได้ทำลายแค่ความเชื่อใจ แต่ทำลายอนาคตที่เคยมองร่วมกัน และผลของมันติดตามไปจนถึงรุ่นลูก การกลับตัวเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด แต่เราไม่รู้ว่าเวลาในชีวิตของเรามีจำกัดแค่ไหน จงทำดีตั้งแต่วันนี้ อย่าให้ความสำนึกผิดต้องกลายเป็นเพียงมรดกแห่งความเศร้าโศก หากคุณได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวด จากเรื่องราวของลูกเขยขี้เหล้า โปรด พิมพ์ข้อคิดที่คุณได้เรียนรู้ลงมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง กดไลค์เป็นกำลังใจ และแชร์เรื่องราวนี้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้แก่คนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ